ต้องบอกว่าล่าสุดทนายเจมส์ทนายชื่อดังมาเองเคลื่อนไหวแล้วหลังหนุ่มกะลานักร้องดังเตรียมหย่าคู่ชีวิต ยี่สิบเจ็ด ปีกลายเป็นข่าว Talk of the Town จนชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นโซเชียลเมื่อหนุ่มกะลานักร้องดังได้ออกมาไลฟ์สดยุติความสัมพันธ์ ยี่สิบเจ็ด ปีภรรยาจูนเพ็ญชุลีโดยยอมรับแยกกันอยู่กับครอบครัวมาสองปีและจะเคลียร์เรื่องหย่าให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ท่ามกลางคนดังในแวดวงบันเทิงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอาทิผู้ประกาศข่าวรุ่นใหญ่อย่าง ตั๊กนารากรที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วในฐานะเคยคบผู้ชายเจ้าชู้หลังหนุ่มกะลาเลิกภรรยาว่าความเห็นเรานะอย่ากันเถอะเอาให้มันจบจบไปเมื่อใจคนเปลี่ยนไปรักคนใหม่จะอยู่กันต่อไปทำไมที่นี้มาเรื่องของเราเองบ้างนี่คือเหตุผลที่เราปฏิเสธการแต่งงานเราไม่เชื่อว่าคนสองคนจะอยู่ด้วยกันด้วยไปตลอดชีวิตโดยไม่เปลี่ยนแปลงเราเคยคบกับผู้ชายเจ้าชู้หลายคนคนประเภทนี้มีเสน่ห์ทำให้ชีวิตคู่มีสีสันและเมื่อถูกจับได้ว่าแอบมีคนอื่นเขามีความชำนาญทำให้เราใจอ่อนและยอมยกโทษให้ถ้าเราไม่ปิดหูปิดตาตัวเองหลงเชื่อคารมของเขาว่าหยุดแล้วจะไม่เจ้าชู้อีกแล้วเราก็จะตกอยู่ในสภาพเมียหลวงสักวันหนึ่งเรื่องแบบนี้ไม่มีใครถูกผิดเมื่อฝ่ายหนึ่งหมดรักอีกฝ่ายจะทนอยู่ไปทำไมชีวิตเป็นของเราเลือกเองจบและล่าสุดทนายเจมส์ทนายชื่อดังมาเองเคลื่อนไหวแล้วหลังหนุ่มกะลานักร้องดังเตรียมหย่าคู่ชีวิต ยี่สิบเจ็ด ปีโดยงานนี้เขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าตอนจนสู้กันอยู่สองคนพอเริ่มรวยผัวก็หาคนมาช่วยใช้เงินแถมทิ้งเมียซะงั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความเจ็บปวดของผู้หญิงที่ไม่รู้อนาคตแต่ยอมอยู่กับผู้ชายเพราะรักคำเดียวท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย